สวัสดีค่ะ หน่อย ฮอนด้า ราชากรุ๊ปนะคะ วันนี้เราจะมาตอบคำถามกันค่ะ ว่าทำไมฝากระโปรงท้ายนะคะ ถึงปิดไม่ได้นะคะ เนื่องจากลูกค้าสอบถามเข้ามานะคะ สาเหตุหลักๆเลยนะคะ ก็คือให้ลูกค้าสังเกตนะคะว่าเราลืมกุญแจไว้ที่ ห้องสัมภาระท้ายไหมนะคะ กรณีของรถยนต์ Honda เขาจะมีระบบ safety นะคะ ป้องกันการลืมกุญแจนะคะ ที่ด้านหลังนะคะ ฝากระโปรงท้ายเลยปิดไม่ได้นะคะ แค่ลูกค้าหยิบกุญแจออกมาค่ะนะคะ ฝากระโปรงท้ายของเราก็สามารถ ปิดได้เหมือนเดิมค่ะนะคะ ก็แนะนำนะคะให้ลูกค้านะคะ ลองสังเกตนะคะ ถ้าเจอปัญหาลักษณะนี้ก็คือดูข้อมูลหรือความรู้ตามคลิปที่หน่อยแนะนำได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ